ได้ขุดแล้วมันบ่ได้อ่าไปเตือนอะไร
เออ
อย่าไปเห็ดมันลูกอย่าไปเห็ดมัน
งองอวะ
อ่าอ่า ตกใจอย่าไป
นี่ค่ะ
นี่เดี๋ยว
โอ้โห ใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่มากเลยเท่า
ใหญ่จนมองไม่เห็นเลย
ซ้ำ ซ้ำฝ่ามือเลย
<laughs>
อ่ะก็
อ๋อโคตรเล็กเลย
โอ้โคตรเด็กนี่นะ
ก็บอกว่าอะไรโคตรเล็กเลย
ไส้เดือนไส้เดือนไส้เดือนไป
ยำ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 เบิ้งเบิ้ง
ถอยออกลูกถอยออก ถอยออกถอยออก
เอาวิเอาวิ
ไปเบิ่งแม่จ้าดูนะ ไปเบิ่งแม่จ้าดูนะ
จำเอาดีๆเด้อแตกแตกสามเตียงสี่เตียงเอาไปรถของหวาน
จำดีดีๆไป
ไหน
ไหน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 
จำดีดีๆแล้วไป
ว้าว ไปใส่ตะกร้าเลย
ขอทาน
ใส่ตะกร้าเลย
โอ้
ก่อนยายไปเอาโทรศัพท์ให้ป้ามานำแน่นะ
ตรงไหน
นั่นไงข้างกระเป๋านะลูก
ก่อนพ่อฮะ
เบิ้ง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 บอก
อย่าไปใกล้พ่อลูก ออกมาออกมา
บอกเห็นจะเชื่อจริงนั่นเอง
นี่ไป
ไปหาอุ้ย
ไปหลอดไป
สัตว์องุ่นนี่ยังไหน
มันบ่แม่นองุ่น
เอาก็งุนทงบ่ล่ะ
นี่แหละ
กินแล้วจ้ะ
เขียวด้วย
พายก็ไม่
อ๋อ
พายก็ไม่ทัน
อ๋อ
ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่ซ้ำฝ่ามือเลยค่ะ
ใหญ่ตรงไหน เล็ก เล็กเท่าลูกกระตายพี่เกดไง
องุ่นต้องหนากินนะ กินแล้วตายคายก็ไม่ทัน
ถือไว้เลยลูก ถือไว้ค่ะ
เดี๋ยวให้กินเนาะอยาก ไปกินมันทำไม
โอ้ พอได้แล้วพอได้แล้วไปดูสิ
มา
เอาละ
จำมันก็คิว
พอได้แล้ว
แต่ยาได้หัวบักยายังเบาๆเลย
นี่ไง พี่เกดได้แล้ว เออ
อะไรวะ
ไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ตอตอ
ต่อไม้
ไปไม่ได้ พี่เกด
ไว้เสร็จตะกร้าไว้เลยค่ะ
เลย
เอ้ยดมให้
ไปได้แล้ว
ระวังลูกระวัง ก้าวขาสูงสูง ยกมาด้วยก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องเดินกลับไปกลับมา อะไรอยู่ในถุงหญ้านะ
เอาไว้
อ๋อ
ออกแน่
ถ้ามันหนักก็ออก
หนัก
โอ้น้ำน้ำเอามา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้ลูกจับไว้ เออมันหนักน้ำเอาถือเออไป
โอ้ตัวหัวหน่อย
ไปไป
โอ้ยหมูแม่ ตะกร้ามาแล้วจ้ะ
เอาไว้ตรงนั้นเลยจ้ะ
จ้ะเกต
เอ้ยพูดไม่พอเลย
อะไรพูดว่าอะไร หืม
เออ
เนี่ยไปดึงให้ยังเลยลูก
ลิงมันโหลดตัว
โอ้ย พอเอาไว้เด้อหาเห็นบ่มั้งอย่าว่าคนก่อนมั้ง
หาเห็นหาเห็นนี่นี่นี่เครือมัน
เออไว้ไว้
โอ้บอกบ่คุ้นไง แต่ก็ต้องหา เสือบอกหาบ่เห็น
มันมันมีหลายจริง
บอกบ่คุ้น
เย้ อืม
จ้ะ
น่ะ
เขาจะขุดอะไรนี่จะว่าเนาะ นี่เขางอไม้ได้บาน
โอ้ไม่แล้ววิ่นหัว
เด้อ อืม เดี๋ยว
ระวังดีๆ
เนาะ
ระวังสับหัวมัน
มาไปไป ลงไปตาม
งับ
ไปหลุดเกือบมา
ฮะ
หาเครือมัน ไปเดินไป
ไอ้
ของอีกแล้ว
ตรงนี้มันน่าจะมี
มีอะไร
นี่มันมี
เห็นสับบาน
คนกับคนกับคนเยอะ
โอ้ยหมดเนี้ยบอกว่าดี
บ่ได้
บ่ได้คนนี้บ่
กิมกิมเอาเท้าออกลูก
คือว่าคือว่า กำลังนั่งอยู่ที่ใดบ่นี่ฮะ อืมอืม หาคนแบบนี้บ่
บอใช่ไหม แม่มันกำลังเก็บหัวเลยอ่ะ
อยู่ในป่า อยู่ใน
โอ้มาดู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 ของย่าดูของย่า
นี่ละหำ
สับหัว
คนไปโหลดเนาะ คือว่าอันนี้ละ
อะไรอะ
ไหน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  ว้าวไปไปไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ยัง
เอา
เอาด้วยเอาด้วยเอาตัวนั้นด้วย
บ่ได้เด้อ
ไป
ตอบเลยไม่เก็ตนี่
ประกอบกัน
เออประกอบเลย
ไปเลย
ไป
ได้แล้ว
ของพ่อได้หรือยัง
วะ
ยังไม่ได้
ต้องก็บ่เห็นหัว
ซึ่งหลุงเป็นระลิงติ้งติ๋งอยู่
อืม
โอ้ แล้วแล้วแล้วอยู่ตาใต้
ใช่เนี่ยอิน
มันแมนอยู่บ่ละเครือมัน
เออเครื่องมันเลย มันก็ถึง
นั่งตัดนั่งตัด เร็ว เอ้ย เอาหิน ไม่แข็งแข็ง
บัด
ฮะ
เอาอยู่อีกเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่วี่ไปให้
ไม่เลยจะไป
โดนแน่ โดนแน่สู้กันนี่มันสู้ไปยัง
โอ้ บ่ได้เลยเพื่อนก็ เขาเหงาหอน เรียบร้อย
อืม
ที่
เลย
เขาเงานี่
ที่เลยกิม
มันคือเขาเงานี่ได้หลายตัวแล้ว
คนจากมาแต่ซ้าย เอ้า
กิมกิมมาเอากับย่ามาเอากับย่า ว้าว
มัน
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ได้แล้วเว้ย
ใส่ตะกร้าค่ะ
นี่ได้แล้ว
รอดูของพ่ออยู่นะเนี่ย
เฮ้ ย
โว
เฮ้ย
้
เข้ากับหำลิงเลยครับผมพี่น้องฮะ
<laughs>
หามดิ ไหนขอดูดิ เฮ้ยเท่ากับหำลิงไหนไหนขอดูดิ นี่อันนี้ของยายอันนี้ของพ่อ เอาเอาของพ่อมา
อืมเป็นแล้วของพ่อเว้ย
อุ้ยยังยัง เฮ้ยเหมือนพ่อหำลิงเลยอะ
<laughs> อืมอยากเล่นน้ำดิมุกนะ <laughs> อยากเล่นมุกห้ำลิงเว้ย
เอายามาขวางทาง เอาพาเอาพา
ที่หัวบนอ้อเพิ่นให้
พากับย่า
ปนหน่อยปนใหญ่ปนหน่อย
เบิ่งเด้อย่าขอพ้าหน่อยที่เคสบอก
เอาไปเอาไปทำอะไรลูก
เฮ้ย
เอาไปเลยค่ะนี่
เอาไปทำอะไรคะ จับดีๆจับดีๆ
อ่ะ
ไปเล่นไปค่ะได้หนึ่งเด้อ
ไม่ส่งเพื่อนเบิดล่ะ
อย่าเอาไปเล่นนะอย่าไปเล่นนะอย่าจับทางนี้ มันสิบาดมือ
กลัวแล้ววันที่กูเป็นหัวบ่ได้ อื้อ หัวเขา
เดี๋ยว โอ้ย
สับอีกแล้ว โอ้โห พ่อได้หัวใหญ่แต่พ่อสับ สับอีกแล้ว พ่อสับ
มียางเต็มเลย
อืมพ่อสับทุกหัวเลยเหรอ
ครับมันได้มันอยู่นี่เนาะ
ตะกุนระว่างแงนตัวก็มีของเหงาใหม่มันเป็นหัวนี่คือบ่เห็นว่าได้หัวไง
มียางด้วย
เงาใหม่
เงาไม้นึงใต้เงาหญ้านึง
หัวใหญ่
อีกครึ่งหนึ่งไปไหนวะ
เอาซับอยู่ใส่ซะ
หายแล้ว เหี้ย
มันมีครึ่งเดียว
วะ
ถอยออกลูกถอยออก
เออ
ไปหาย่าดีกว่า
อ่ะมามา
ไปดูย่า
ไหนไหนพาไปดูหญ้าค่ะ
โอ้ โห
ยังไงครึ่งหนึ่งใช่ไหม
มียาง
อันนี้ค่ะ
อืม อ้าย
พ่อนี่บ่รู้จักน้ำจริงแม่นบ่
ได้อีกแล
ป้รมาจารย์กับมือสมัครเล่นกำลังหากันอย่างใหญ่เลย
ว ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
มือสมัครเล่นเสียบหัวขาดอย่างเดียว
นี่ อันนี้ก็ได้อันนี้ของยากส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะเออโอ้กันละเล่งที่เลยเฮ
<laughs> พ่อก็กำลังเร่งอยู่นั่นแหละ
อันนี้ไม่ใช่ขุดเปล่าๆอันนี้คือสู้กันแล้ว
อย่าหาง่าย
อะไร
เราสู้กันไง
ใครสู้
ยากกับพ่อ
ระวังถือเสียมยาเลยลูกถอยออกมา
ตามเสียมเด้อล่ะเออ
ถอยออกมาก่อน
มันโนโดโดมันหักหลายเถืออยากกินหมากกระถิน
อยู่ไหน
ใบกระถิน
ไหน
อร่อยอร่อยตดแล้วเหม็น
โอ้
จะว่าพื้นตดอือ
จังว่ารออยู่
ดามเสียมยา
ขุดขุดอ่ะอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่เหรอตรงหน้าย่าน่ะ
โอ้ย
นั่นไง
เอา
ตรงหน้าย่าน่ะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
บอลูกนี่บ่
หาไม่พอเด้อ
ตรงนั้นน่ะ
ลูกหิน ลูกหิน
เหมือนสิมาอีกหามาอีก
ไหน หัวเก่าละค่ะ
เรา
ค่ะ
มันเน่าบ่แม่
เออ หัวเก่ามันแล้ว
พี่เกดหัวใหญ่มาก
หัวปีศาจเลย
เอ้า แต่ทำไมมันน้อยอย่างนั้นโอ้ยมันใหญ่ก๊อต
โอ้อย่า
มันไม่รู้เรื่องเลย เนาะ มีกอยก็ไม่รู้เรื่องเลย หนีไปเลยไม่รู้เรื่อง
ไหนอันเจ้า ไม่ได้ ก็เป็นอะไร
เป็นอะไรกันนะ
แต่ทำไม ปวด ปวด ทำไมนี่ เข้าใจเขาว่านี่
คือเขาไปอยู่เหงาค่ะแท้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มันยุง ยุงหนัก ยุงหนัก
โอ้
อะไรนะอะไรนะย่าไส้เดือน
บ่ทันบ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ มันเล็ก
เล็กมาก
ก็อยากได้ตัวใหญ่ๆ
มันสั้นมันสั้น
ชัน
ใหญ่อยู่แต่มันสั้น
ชันเท่าขี้มูก ชันเท่าขี้มูกเลย มันถือกางเกงอ่ะ
เออเจ๊ไม่เป็นไรหรอก เราต้องไล่มัน เราจึงไม่จะไม่เสียหน้า เพราะเขาแพ้แล้ว ไงเราเห็นแล้วแต่เราขุดไม่ได้
ต้องหาผ้าขุดใช่ไหม
ใช่ก็ไปเอาผ้ามาให้พี่เกด
จะไปถึงเนื้อใส่
เราเห็นอะไรขาวๆแล้ว
คอดเหรอ
ระวังระวัง
ใช่
ผ้าผ้า เอาผ้าหน่อยจะขุด
เราเห็นหัวขาวๆมาแล้วนี่
ใช่แล้วใช่แล้ว
ข้าขุดมันบ่ดิน
แมน
บ้า
ฮะ
คลำ ข้าหวานมือได้ลูก
อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ
ขุดแล้ว
ผมเชื่อมั่น
เออเข้าไปลึกๆไปเดี๋ยวสุด นี่ไงก็เพียงนี้
อะไรสีขาว
ผมไม่บอก
อะไรสีขาว มัน
เฮ้ยไส้เดือนออกเฮ้ยไส้เดือนออกทำไม
มัดมันไว้ที่ละก๊อต
ก็ต้องออกอีกครับ ยังไม่ได้เลยเหรอ ยังไม่ได้เลยเป็นจังไหน ฮะ
อ่า
พ่อแพ้ย่าแล้ว ไม่ได้เอามาแข่งกันนะจ๊ะ มีเวลา